สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Chonlatee sound นะครับ วันนี้มาแนะนำปรีครอสกันหน่อยนะ ตัวนี้เป็นปรีครอส3ทางนะครับ ปรีครอส3ทาง รุ่นที่มีเป็นสับความถี่นะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตรง2แถวนะครับ ลูกค้าที่เพิ่มมาจะเป็นสวิตช์สับเปลี่ยนเสียงนะครับ ตัวนี้ราคา 4,300 บาทนะครับ 4,300 รวมส่งนะครับ รุ่นนี้ ถ้าเป็นรุ่นปกติก็ 3,500 นะครับ รุ่นปกติ 3,500 รวมส่ง ที่ต่อสายด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นขาเข้ามีอยู่2ช่องนะครับ ช่องแรกจะเป็นช่อง CD นะครับ จะมีเป็นแจ็คRCA แจ็คเล็กนะครับ แล้วก็แจ็ค phone ช่องขาเข้าที่2จะเป็น AUX นะครับ แล้วก็ AUX ก็มี2ช่องเหมือนกันนะครับ เป็น RCA แจ็คเล็ก แล้วก็แจ็ค phone เหมือนกัน ส่วนขาออกเป็นแจ็ค phone ล้วนนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แจ็ค phone ล้วนเป็นช่อง pre รวมเป็นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ หรือใครอยากได้เป็นท้ายเป็น XLR เป็นแจ็คใหญ่นะครับ 3 ขาก็ได้นะครับ สั่งได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ต่ออยู่ที่ช่อง CD นะครับ สับลงนะฮะสับลงก็เป็น CD ถ้าสับขึ้นก็จะเป็น AUX นะครับ ตัวนี้มีข้อแตกต่างจากรุ่นปกติก็คือมีสวิตช์สับเปลี่ยนเสียงนะครับ สับเปลี่ยนเสียงเบสแข็งเบสนุ่มนะครับ กลางล้วนกลางปนเบสนะครับ แหลมละเอียดแหลมหยาบ แล้วก็ที่แตกต่างตัวนี้ลูกค้าให้ทำเพิ่มนะครับ หรือถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็บอกได้นะครับ ตอนนี้สวิตช์ volume master นะครับ volume master ตัวนี้เลยนะครับ จะใช้เฉพาะชุด pre-tone อย่างเดียวเลยนะครับ volume ตัวนี้นะ ใช้เฉพาะที่ pre-tone อย่างเดียว ส่วนตัว balance นี่ครับ ลูกค้าต้องการให้มาคุม cross นะครับ ให้มาคุม cross เอา pre-tone กับ cross แยกกันไปเลยนะครับ ปกติจะใช้ volume ตัวเดียวกัน ใช้ volume master ตัวเดียวกัน ตัวนี้เป็น balance นะครับ ส่วนตอนนี้ใช้เฉพาะเร่งตัวนี้ก็เป็นเร่ง cross ได้ทั้งหมดเลยครับทั้ง3เสียงเลยนะครับ ส่วนเป็นสัญญาณ pre รวมที่จะใช้กับตู้มอนิเตอร์ก็แยกมาใช้ volume นี้นะครับ แยกกันโอเค ตอนนี้ก็ต่อใช้งานอยู่ตามปกตินะครับ แค่เปลี่ยนจากเร่ง volume master มาเป็น volume ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น cross เหมือนเดิมนะครับ cross เหมือนตัวอื่นเลย เบสกลางแหลมนะครับ เร่งตัวแรก ตัวที่2ตัวที่3ปรับความถี่นะครับ ประมาณนี้เลยตอนนี้ไฟวิ่งยังไม่ขึ้นเพราะว่าเครื่องนี้เป็นไฟวิ่งรุ่นไฟนอนนะครับ ไฟจะวิ่งตามสัญญาณปีนะครับวิ่งตามสัญญาณ pre out นะครับ ตามนี้เลย ก็ตอนนี้เป็นเสียงกลางนะครับ เหมือนเดิมตัวแรกเป็นเร่งตัว2ตัว3เป็นปรับความถี่นะครับ ส่วนสวิตช์ก็เพิ่มความถี่ขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าสับลงก็จะเป็นออกเป็นกลางล้วนจะเอาไปขับฮอนก็ได้นะครับ ถ้าสับขึ้นก็จะเป็นกลางที่ปนเบสขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเบสนะครับ เบสก็เหมือนกันเร่งตัวนี้ตัว2ตัว3ปรับความถี่หมุนไปทางซ้ายเบสแข็งหมุนทางขวาเบสนุ่มนะครับ แล้วก็ สับขึ้นนุ่มไปอีกนะครับ ถ้าสับลงก็จะเป็นเบสแข็งนะครับ กรณีจะใช้เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ ตู้มอนิเตอร์ตู้รวมก็ใช้กับ ช่อง pre out ได้เลยนะครับ คือช่องสัญญาณออกช่องนี้นะครับ สัญญาณออกช่องนี้ เอาไว้ใช้กับตู้กลางแหลมตู้รวมๆนะครับ ตู้กลางแหลมที่มีกลางแหลมในตัวเลยนะครับ ในตู้เดียวกัน ก็มาใช้ที่ช่อง pre out ได้นะครับ แล้วก็มาเร่งที่นี่ได้เลยนะครับ ก็จะมีปรับเสียงได้3เสียงเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าต้องการแยกนะครับ เพื่อ เวลาใช้ชุดใหญ่นะครับ ก็จะใช้ volume ตัวหนึ่งนะครับ เปิดชุดใหญ่อยู่เบสกลางแหลมเป็นลำโพง 18 นิ้ว 21 นิ้วด้านนอกนะครับ เป็นชุดใหญ่ไป ส่วนชุดฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้มอนิเตอร์อย่างเดียวเลย แยกกันแยก volume กันเลยนะครับ โอเค ใครสนใจเครื่องรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจปรีครอสรุ่นนี้ก็ทักกันมาได้ที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ทักกันมาได้ครับ ตัวนี้ 4,300 บาทรวมส่งนะครับ